ทำไมมันแรงจังวะไอ้เชี่ยแรงสัตว์เลยดูดิเมื่อกี้กูวิ่ง280ป่ะกูเห็น280เนี่ยไอ้เชี่ยแรงจัดเลย อ้าวแล้วมันต้องใช้อะไรล้อสองพวงมาลัยสอง
ล้อสองพวงมาลัยสองโคหนึ่งเครื่องหนึ่ง
โครงหนึ่งแล้วพี่มีอะไรไหมที่เนี่ย ที่มันเกินอ่ะผมมันไม่มีโครง
ผมก็ไม่มีโคเหมือนกัน แต่ว่าโคกับรับซื้อดีกว่าโคมันถูก
โครงมันเท่าไหร่
แต่มันแพงหมดเลยพี่เปามันแพงหมดเลยทุกอย่างเลย
อุ้ยทำไมหัวสมองกูมันส่ายวะไอ้เชี่ยตอนเนี้ย
ไออันนี้ครับลุงใช่ต้องมีพอร์ตครับ
ดูดพอร์ตดูดพอร์ต
ไม่มีพอร์ตอะ
เลขอะไรครับ
เลข
แต่เราไม่ต้อง
2054
ไอหมึกมันราคาพอๆกันหมดเลยเหรอ
เปิดแม่งหมดเลยสัตว์
โครงกับเครื่องอ่ะ
ใช่พี่เท่าที่ผมรู้นะมันราคามันใกล้ๆกันหมดเลยอะ
แต่ล้อ
ใกล้ๆกันหมดเลยลุงมีโครงปะ ลุงมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีเลยพี่
<laughs> ไม่มีลุงก็เมื่อกี้ลุงบอกลุงขาดโครงพี่เปา
แล้วเราขายแล้วเราก็เราไปเราก็พาลุงจะเอารถใช่ไหมสรุปแล้วอ่ะ
ใช่
จะเอารถก่อนหรือจะตีปืนก่อน
เจ้ารถก่อนพี่
ไอ้หมึกเนอะ
ครับ
<coughs> โอ้ยลุงไปพาลุงไปสุ่ม ไม่แต่เอา
เมื่อกี้ที่พี่หมัดอันนี้ผมพูดที่สภาให้ฟังก่อน
อ่ะ
รถร้านค้าจะบัฟขึ้นหมดเลยทุกคันแล้วก็จะมีรถใหม่เข้าด้วยอีกหนึ่งคันลุงรอซื้อรถร้านค้าคันใหม่ไหมครับรถร้านค้ามันไม่มี
โอเค
nerf ด้วย
อ่าแล้วไม่รถกาชามันก็ต้องดีกว่าดิเติมไปต้อง140,000
ก็ถูกครับลุง
เออ งั้นก็น่าจะแจ๋วกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
อ่ะ แจ๋วกว่าใช่
พี่ตีเลยตีสวิตช์เบสเหรอพี่เปา
เออ ผมล่ำอยู่เนี่ยสวิตเบสเนี่ย
ด้วย
โหติดตะทีเถอะไอ้สัตว์
ครับอันนี้ มึงครับอันนี้มานี่มาเล่นมานี่
โอ้โหยท้อว่ะ
ไปหนึ่งไอ้มึงพาไปดิพาไปดิ
ครับ
พาไปดิพาไป
ไปไหนครับลุง
ไปแลกไอเนี้ยแลก
มีครบป่ะเหรอครับทุกอย่าง
ไม่ครบแต่จะแลก
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ครบแต่จะแลกสุ่มใหม่อ่ะ สุ่มจนกว่าจะได้อ่ะ
อ๋อจะไปส่งใหม่ได้ครับ ลุงครับแต่ว่าผมมีกล่องที่ผมยังไม่ได้เปิดอยู่นะผมก็เติมกาชาไปเหมือนกันลุงจะลองดูจากผมไหมหรือว่าลุงจะลองสุ่มเอาใหม่เอง
อ่ะ ไม่มึงก็สุ่มเดมึงก็สุ่มของมึงเดเผื่อมึงได้อะไรเกินเกินมา ลองสุ่มเดซื้อ ไปเลย
ได้ครับป่ะมันอยู่ในเลเบลไหมลุง
อะไรวะ แล้วมึงให้กูลงมาเพื่อ
พี่เปาโทรมาครับพี่เปา ได้ครับเนี่ยผมก็อยู่ชั้นล่างไงพี่เปา
ไม่แล้วกูจะแลกที่ไหนเนี่ยไอ้หมึก
ครับได้ครับ ที่แรกอยู่ที่ เวทีที่มันอยู่ใกล้ๆกับสภาครับลุง
อ่ะไปสิ
ได้ครับพี่เปา นี่เดี๋ยวผมขอเปิดกันเผื่อถ้าเกิดว่าได้แบบที่ลุงต้องการเดี๋ยวลุงได้เอาจากของผมไป
อ่าโอเค
ปุ๊บได้เลยโครงได้แล้วครับ ผมไม่รู้มันต้องขายเท่าไหร่อะลุง
ของดีอะ
ลุงเลขอะไรครับ
เลข2054
ปาครับลุงปะไปแลกกัน
อ่ะมึงเลขอะไรมึงเลขอะไรมานี่ก่อน เลขอะไรเลขอะไร
ผมเลข13ผมไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับลุง1351ครับ
หนึ่ง1351อ่ะไม่รู้ราคาถือว่าแลกกัน
โอ้โหอันนี้มันแพงกว่านะครับลุงจริงๆแล้วอะ
ใช่เหรอเอามึงก็เก็บไว้ดิ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บไว้ถ้าเกิดส่วนต่างเดี๋ยวผมเอามาคืนนะครับลุง
โอเคไป
ลุงผมตื่นเต้นนะครับถ้ามากับลุงสองคนแบบนี้
เออไปเถอะไอ้เหี้ยยาอ่อน
โอเคครับ <laughs> อะไรนะลุงพูดว่าอะไรครับเมื่อกี้ ผมได้ยินไม่ชัดเหรอ
เออเบอร์กลับไปเถอะ
โอเคครับ
มึงต้องชนมอไซค์ด้วยนะมึงไอ้เหี้ยเวลามึงขับรถอะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมวะ
โดนครับ
โดนอะไร
โดน โดนด่าครับ
ใครด่า ไม่ถ้าตามหลักประเทศของกูอะเจอมอไซค์ต้องชนให้ล้มมันเป็นกฎ
เพราะอะไรครับ
มันเป็นกฎ
อ๋อ ลุงครับแล้วลุงจะปล่อยตัวพี่ตอนมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วอะมันอยู่เมืองไหนอะตอนเนี้ย
น่าจะยังไม่ตื่นหรือเปล่าครับตอนนี้
เอาเหรอ
อันนี้คือมันมาจากของลุงเหรอครับไอ้ที่อยู่บนหลังคารถเนี่ยครับ
ใช่ของกูเอง
โอเคครับ
ต้องแลกกับนายกป้าหรือว่าอะไรอะ
ไม่ตรงนี้ครับลุง ครับลุงแล้วก็หัวข้อที่สองครับ อันคันสีแดง เพราะไอ้คันหนึ่งคือมอไซค์
เครื่องยนต์ใช้เท่าไหร่นะหมึก
แป๊บนึงนะครับ เครื่องยนต์หนึ่งล้อสองพวงมาลัยสองแล้วก็ car frame หนึ่งครับ
เครื่องยนต์หนึ่ง
เครื่องยนต์หนึ่งถูกต้องครับเครื่องยนต์หนึ่ง ล้อสองพวงมาลัยสองแล้วก็ car frame หนึ่ง
เครื่องยนต์หนึ่งถูกต้องนะโอเค
ใช่ครับ
กูต้องแลกอันไหนอะไอ้เหี้ยกูมั่วตัวหมดเลยตอนเนี้ย
<laughs> แรกหัวข้อที่สองครับหัวข้อรถนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เป็นขวดอันแรกอะครับ สีแดงอะ
อ๋อกูยังแลกไม่ได้กูต้องหาไอ้ เอ้ากูครบแล้วเหรอ อ๋อกูขาดไอ้นี่ขาดไอ้พวงมาลัย
ครับพี่เปามีไม่ใช่เหรอครับพวงมาลัยอ่ะ
พี่ปอมไม่ให้พี่เอาแกขี้งกไอ้เหี้ยไม่เป็นไรแต่แลกเอา
ได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยกูแบบ สัตว์ น่าจะหมดหลายล้านเนาะดูทรงแล้วอะ
ผมยังเปิดของผมไม่หมดเลยเสียดายถ้าลงแบบสุ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ย พวงมาลัยมันก็ผมไม่รู้มันออกยากหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยตะกี้มันออก เครื่องยนต์อีกรอบหนึ่งเหรอโหไอ้สัตว์แม่งออกเครื่องยนต์หลายรอบจัด
แต่มัน เผื่อมันออกอันเดิมได้ด้วยอ่ะ
อะไรพวงมาลัยนี้ได้ยากสุดใช่ปะ
พวงมาลัยกับล้อครับที่มันเคยแพงสุดนะลุง พวงมาลัยกับล้อ
ไอ้เหี้ย กูแลกได้แต่เครื่องยนต์ไอ้สัตว์แลกไปแลกมามีแต่เครื่องยนต์เนี่ย
car frame กับเครื่อง รอบนี้ออกลุงรอบนี้ออกชัวร์
คนมันขายกันเท่าไหร่อ่ะ
มันราคามันขึ้นหมดเอ้ย มันมีคนขาย
ได้ละได้ละได้หนึ่งอันละ
สวยครับ
ลองใช้สองอันใช่ปะ
ลุงขาดสองอันเต็มๆเลยเหรอครับ
ใช่เนี่ยได้แล้วหนึ่งอันเนี่ย ก็ต้องแลกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มันอะ ไอ้ที่ออกแต่เครื่องยนต์ไอ้สัตว์ เราต้องแลกสีแดงใช่ไหมแล้วไอ้สีเขียวคืออะไรอะมอไซค์
อันสีเขียวคือมอไซค์ครับลุง
มอไซค์กับอะไรดีกว่า
เอาครับพี่เปาเอารถดีกว่าครับลุงมอไซค์ไม่มีใครหยิบมาเลย ฮัลโหลครับลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงผู้ผิดพี่เปาลุงขาด
พวงมาลัย
พวงมาลัยอันหนึงเนี่ยแล้วเขาหวดไม่หยุดเลยเนี่ยพี่เปา ใช่เขา แลกไม่หยุดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ละได้ละหมึกได้ละได้ละได้ละ
ได้มาแล้วอันหนึ่งขาดอีกอันหนึ่งอ๋อได้ครบแล้วครับได้ครบแล้วพี่เปาเดี๋ยวกลับไปครับพี่ ครับ
จะรถละไป
โอเคครับลุงกดใช้ในกระเป๋าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเบิกที่แลนด์ได้ ลุงจะแวะไปแต่งรถก่อนเลยไหมครับเดี๋ยวผมจะส่งที่แลนด์
แต่งรถแต่งรถ
ได้ครับ
เฮ้ยหารับไอ้นี่ให้หน่อยเด
อะไรครับลุง
ไอ้ โกสโตนกับซิลเวอร์สโตนอ่ะ
โกสโตนกับซิลเวอร์ลุงได้เปิดอันนี้ยังที่มันเป็นเหมือนหีบสมบัติสีม่วงๆอะครับ
เปิดแล้ว เปิดแล้วหมดละ
เอาเราใช้ไปหมดแล้ว
ใช่
พี่เปาน่าจะมีเยอะ
เฮ้ยกูได้ frame มากูเหลือ frame อ่ะมึงขาย frame ให้หน่อยเด
เหลือคาเฟรมอะครับ
ใช่เดี๋ยวคาเฟรม
ราคามันยังไม่ชัวร์ลุงตอนนี้มันไม่มีใครเขาขายกันเลยอะมันอยู่ระหว่างแบบ15 ถึง 20 ล้านอะผมก็ยังไม่กล้าขายสักอย่างเหมือนกันครับ เก็บไว้ก็ได้ครับฝากพี่เปาก็ได้เดี๋ยวผมช่วยขายครับ นี่ครับเดี๋ยวลุงเบิกรถตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อกล่องข้างหน้าครับ ลุงกระเป๋าเลยครับผมซื้อกล่องไอ้นี่มาให้แล้วลุงหมายถึง frame ปืนใช่ไหม
2054เฟรมรถเลย
เฟรมปืนหรือว่า
รถ
อ๋อเป็นรถ โอเคได้ครับเดี๋ยวรอราคามันนิ่งๆแล้วเดี๋ยวขายครับ เดี๋ยวผมไปรอที่เลเวลล่างนะครับลุง
โอเค ไอ้เหี้ยเติมน้ำมันไม่ได้เป็นอหย่างวะเนี่ยอ๋อโอเค มารถไฟฟ้าไฟฟ้าพ่อมึงไงไอ้เหี้ยมาเติมน้ำมัน รถยางก่ำอ่ะผมว่ามันดีนะ เลี้ยวง่ายเบรกง่ายหรือว่ารถที่นี่มันเลี้ยวง่ายเบรกง่ายอยู่แล้ววะ ผมไม่รู้อะ ว่ารถอะไรมันดีอะแต่คันนี้มันเลี้ยวง่ายสัสๆเลยมึงเห็นกูเลี้ยวไหมล่ะกูไม่เคยเลี้ยวชนเสาไฟฟ้านะไอ้เหี้ยกูอยู่ประเทศนี้กูเลี้ยวชนเสาไฟฟ้า เลี้ยวง่ายเกินอะ หักทีแม่งชนเสาไฟฟ้าเลยอะ แต่ไงวะเนี่ย แลมโบกินี กด subscribe ด้วยนะคะสุดหล่อ
12 เดือนแล้วนะ
12 เดือนแล้วนะขอบคุณครับ
40 เดือนแล้วนะ
เซิร์ฟดีเหรอวะ อุ้ยทำไมมันแรงจังวะ ไอ้เชี่ยแรงสัตว์เลยดูดิ เมื่อกี้กูวิ่ง280ป่ะ โอ้ตาฝาดเหรอวะ นี่ตาฝาดเหรอวะไอ้สัตว์ กูเห็น280เนี่ยไอ้เชี่ยแรงจัดเลย จะรถไหนวะไอ้เหี้ย เออจะดี
เรียบร้อยไหมครับลุง
เรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวพี่เปาน่าจะกำลังมา
เดี๋ยวรอเซิร์ฟเลย